สวัสดีครับ วันนี้ OAT BEST CAR นะครับ มีรถสวยๆมาแนะนำกันครับ คันหนึ่งนะฮะเข้ามาใหม่ เป็น Honda Brio Amaze นะครับ เครื่องยนต์ 1,200 cc ครับ เป็นตัวนี้เป็นตัว V นะครับ เป็นตัวท็อปเลยครับ สภาพภายนอกก็สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ลูกค้าท่านใดรับไว้ใช้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ดูภายในกันครับ รถเป็นปี 2013 นะครับ แต่ภายในยังดูสะอาดอยู่เลยนะครับ ดูสังเกตที่เบาะนะครับ อุปกรณ์ภายในทุกชิ้นใช้งานได้ตามปกตินะครับ วิทยุ แอร์ กระจกไฟฟ้านะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ ก็เงียบเดินเรียบปกติดีครับ นี่สตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เครื่องเงียบมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองขับกันดูนะครับ ว่าเกียร์กับเครื่องยนต์มันทำงานปกติดีหรือไม่นะครับ ผมลองใช้ความเร็วนะครับ0ถึง100นะครับ ก็ให้สังเกตที่เข็มความเร็วนะครับ ก็ขึ้นแบบเรียบๆนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ปกติ เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับ ถือว่าคุ้มครับคันนี้ คันนี้ OAT BEST CAR ขายอยู่ที่ 238,000 บาทนะครับ ในราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆกับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ ทักมาคุยเล่นก็ได้นะครับพ่อค้าใจดีครับ ลูกค้าที่สนใจสามารถเข้าไปดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ในเพจนะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ